บทที่36ปลัดอำเภอชั้นเพลงแล้วพระบัวเหียวก็กลับมาที่กุฏิท่านพระครูอีกข้าราชการหนุม่มอายุประมาณไม่เกิน30บนั่งรออยู่ท่านดาวได้ว่าบุรุษผู้นี้จะต้องเป็นข้าราชการเพราะเขาสวมชุดกากี และมีบ้างติดอยู่บนบ่าทั้งสองข้างเขากราบท่านสามครั้งและทักขึ้นว่าหลวงพี่อยู่วัดนี้หรือมาจากที่อื่นครับอาตมาอยู่วัดนี้และโยมมาจากไหนล่ะผมมาจากอำเภอสองพี่น้องครับแต่บ้านเดิมอยู่ที่นี่แล้วก็คุ้นเคยกับหลวงพ่อมานานและโยมไปทำอะไรอยู่ที่นั่นล่ะที่อำเภออะไรนะ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมเป็นประหลัดอำเภออยู่ที่นั่นอ๋อเท่าแก่เสียงเสร็จจากรับประทานอาหารก็เดินเข้ามานั่งพร้อมโชเฟอร์แท็กซี่คนทั้งสองกราบพระบูเหียวสามครั้งพระหนุ่มจึงถือโอกาสแนะนำบุคคลทั้งสามให้รู้จักกันทราบว่าชายหนุ่มเป็นประหลัดอำเภอเท่าแก่เสียงจึงพูดถึงลูกเขย ลูกเคยผมเป็นผู้ราชการจังหวัดนี้คุณเคยได้ยินชื่อไหมเขาบอกชื่อคนเป็นสามีของลูกสาวประลัดหนุ่มจึงว่าครับท่านเคยเป็นผู้บังคับบัญชาของผมคุณนายดวงสุดาเป็นบุตรสาวของท่านเหรอครับถูกแล้วก็หนูดวงสุดานี่แหละที่พาผมมารู้จักกับหลวงพ่อแล้วผมก็ได้มาปฏิบัติกรรมาฐานที่นี่ โยมเท่าแก่ปฏิบัติได้ก้าวหน้ามากนะโยมประหลัดพระบัวเหียวบอกข้าราชการหน่มเพราะต้องการจะยกย่องลูกศิษย์ท่านคิดว่าประหลัดหน่มคงจะคุ้นเคยกับการปฏิบัติกรรมฐานเนื่องจากเป็นคนถิ่นนี้และรู้จักท่านพระครูมานานท่านไม่รู้เลยว่าบุคคลผู้นี้อยู่ในประเภทใกล้เกลือกินด่างโยมประหลัดคงปฏิบัติได้สูงแล้วใช่ไหม ท่านถามอีกหลวงพี่หมายถึงอะไรครับคนถูกถามไม่เข้าใจอัตมาหมายถึงการปฏิบัติธรรมโยมประหลัดเคยใกล้ชิดหลวงพ่อคงปฏิบัติได้ไกลแล้วใช่ไหมเปล่าเลยครับหลวงพี่บอกตามตรงว่าผมไม่สนใจเรื่องอย่างนี้มันสนุกซิที่ไหนล่ะครับกรรมฐานน่ะเมื่อเขาตอบมาอย่างนี้ พระบัวเหียวจึงไม่ซักถามอะไรอีกด้วยเกรงว่าจะไม่เป็นที่ศบอารมณ์ของผู้ถูกถามพอดีกับท่านพระครูลงมาจากกุฏิชั้นบนผู้ที่นั่งรออยู่จึงทำความเคารพด้วยการกราบสามครั้งจเจริญพรโยมประหลัดมายัางไงท่านเจ้าของกุฏิทักผมจะมาขอให้หลวงพ่อช่วยดูเลิกแต่งงานครับประลัดหนุ่มตอบ เจ้าสาวเขาเป็นใครละ่ะท่านถามประหลัดวัยสาสตอบว่าเป็นนางเอกลิเกรครับหลวงพ่อน้ำเสียงมีแววภูมิใจในหญิงที่ตนจะแต่งงานด้วยท่านพระครูเห็นไม่เข้าเรื่องคนเป็นประหลัดอำเภอจะไปแต่งงานกับนางเอกลิเกมันจะเป็นไปได้อย่างไรหรือว่าสองคนนี้เป็นคู่เวรคู่กรรมกันมา คลั้นใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบก็ได้รู้ว่าคนคู่นี้ไปกันไม่ได้และจะอยู่กันชนิดหม้อข้าวไม่ทันจะดำก็จะต้องเลิกร้างกันจึงพูดขึ้นว่าโยมคิดยังไงถึงจะไปแต่งงานกับนางเอกลิเกละ่ะอาตมาว่ามันไม่คู่ควรกันไม่มีอะไรเหมาะสมกันเลยประหลัดหนุ่มรู้สึกขัดเคืองในคำพูดของท่าน เขากำลังหลงสตรีผู้นั้นจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นจึงบอกท่านพระครูว่าโทษหลวงพ่อครับก็เรารักกันเขาสวยมากนะครับหลวงพ่อรูปร่างหน้าตาสวยรำก็สวยเสียงก็เพราะหนุ่มๆรุมจีบกันเป็นพรวนแต่เขาก็ไม่เลือกไม่เลือกใครนอกจากผมนั่นแหละเพราะอย่างนี้แหละ ที่จะทำให้อยู่กันไม่ได้พอแต่งงานกันแล้วโยมก็จะหึงไม่ให้เขาไปเล่นลิเกตอนแรกเขาก็เชื่อแต่พออยู่ไปอยู่ไปเขาก็จะเบือ่อก็จะหนีไปเล่นลิเกอีกแล้วก็จะทะเลาะกันในที่สุดก็ต้องเลิกกันอย่าแต่งเลยเชื่ออาตมาถเถอะคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่โยมรอก อาตมาเห็นกฎแห่งกรรมของโยมแล้วคนที่จะมาร่วมชีวิตกับโยมต้องเป็นอาจารย์แต่ผมปักใจเสแล้วนีครับหลวงพ่อผมรักผู้หญิงคนนี้แล้วก็จะแต่งงานกับเธอให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นประลัดหนุมยืนยันอย่างหนักแน่นเขาเข้าใจว่าความหลงเป็นความรักแปลว่าโยมไม่เชื่อที่อาตมาพูดใช่ไหม อย่าแต่งเลยนะอาตมาขอร้องอาตมาหวังดีด้วยใจจริงท่านพระครูพยายามทัดทานผมก็ขอร้องหลวงพ่อเหมือนกันว่าโปรโดอย่าห้ามผมเลยผมคงไม่มีความสุขไปตลอดชีวิตถ้าไม่ได้แต่งงานกับเธอคนถูกสอนรักปักอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ตามใจโยมเธอะกรรมของใครกับของคนนั้น อาตมาก็ไม่พยายามช่วยแล้วในเมื่อโยมไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันแต่แช้อาตมาหาเลิกให้นั้นนะ่ะอาตมาทำไม่ได้เพราะเห็นอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรต้องขอโทษด,ด้วยที่ไม่อาจทำให้โยมสมความมุ่งมาตรปรารถนาได้ยินดังนั้นหนุ่มวัยสามสิบก็หมดความอดทนเขาพูดออกมาด้วยความโกรธว่าผมเสียใจครับหลวงพ่อ เสียใจที่หลงนับถือหลวงพ่อมาช้านานเรื่องแค่นี้หลวงพ่อก็ช่วยผมไม่ได้มิหนำซ้ำยังพูดให้เสียกำลังใจอีกเอาละผมขอประกาศณที่นี้ว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปผมจะเลิกเคารพนับถือหลวงพ่อและจะไม่มาเหยียบที่วัดนี้อีกแล้วก็ผล,ผลันออกไปโดยไม่ล่ำลาท่านพระครูไม่พูดว่าอะไร ไม่กโกรธไม่ขึ้งบุรุษนั้นเพราะรู้อยู่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเสียดายนะครับหน้าตาดีๆตำแหน่งหน้าที่ก็ดีแต่กริยาที่แสดงออกมาไม่ดีเลยสักนิดโชเฟอร์แท็กซี่วิจารช่างเขาเถอะโยมเขาทำกรรมมาอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ในเมื่ออาตมาบอกให้แล้วเขาก็ไม่ยอมแก้ไข อาตมาก็ช่วยเขาไม่ได้กรรมบางอย่างมันก็แก้ไขได้แต่เขาไม่ยอมแก้ผมเคยคิดนะครับหลวงพ่อโชอเฟอร์แท็กซี่พูดเคยคิดว่ากรรมนั้นแก้ไม่ได้อย่างคนที่เป็นโจรก็ต้องเป็นโจรไปตลอดเพราะเขาเกิดเลิกดาวโจรแต่เดี๋ยวนี้ผมรู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปเขาลังเลใจนิดหนึง และจะพูดต่อไปดีหรือไม่ต่อเมื่อนึกได้ว่าคนชั่วที่กลับตัวเป็นคนดีนั้นน่าสารเสริญจึงตัดสินใจว่าต้องพูดอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนก็หากินในทางทุจริตแต่ก็มากลับตัวกลับใจได้เพราะเท่าแก่ เดี๋นี้ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าผมเป็นคนดีอย่างน้อยก็ไม่เบียดเบียนใครและผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขกายสบายใจกว่าแต่ก่อนมากเพราะละชั่วได้อย่างนั้นหรืออาตมาขออนุโมทนาขอประทานโทษเมื่อก่อนโยมมีอาชีพอะไรละ่ะก็ไม่มีอาชีพเป็นหลักฐานหรอกครับผมชอบเล่นการพนัน แล้วก็มีนี่สินล,ล้นพ้นตัวเท่าแก่ก็เป็นเจ้าหนี้ผมพอแกทวงมากๆเข้าผมเลยรวบรวมสมัครพักพวกไปปล้นบ้านแกใจคอผมโหดเยี่ยมมากเพราะผมตั้งใจจะฆ่าแกกับเมียเพื่อปลดหนี้แต่ไม่ทราบเพราะอะไรผมยิงแกไม่ออกครับแกกับเมียกำลังนั่งหลับตาอยู่ผมก็ยิงใส่เลย รัวปืนเอ็มสิเข้าใส่แต่ยิงไม่ออกในที่สุดผมก็ถูกจับได้ก็ติดคุกอยู่เกือบสามเดือนเพราะเท่าแก่อ้างว่าจำหน้าคนร้ายไม่ได้ที่จริงผมรู้ว่าแกจำผมได้ผมรู้สึกซาบซึ้งน้ำใจของแกจึงตั้งสัจจะว่าจะเลิกทำชั่วและผมก็เลิกได้จริงๆครับคนเล่ามีน้ำใสๆคลอหน่วยตา เพระาะทราบซึ้งท่านพระครูพูดปลอบใจเขาว่าเอาเธอหมดเคราะห์หมดโศกแล้วต่อไปนี้ชีวิตโยมจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองอาตมาขออวยใจให้พรชายว้ยสี่สิบเศษกราบท่านสามครั้งด้วยความพอใจในพรที่ท่านให้ผมเป็นหนี้บุญคุณเท่าแก่มากเลยครับเพราะถ้าแกเอาผมเข้าคุก ผมก็ไม่มีวันที่จะกลับเนื้อกลับตัวได้นี่ผมตั้งใจจะรับใช้เท่าแก่เท่าที่เวลาและโอกาสจะอำนวยนายสุขเขาดีกับผมมากครับหลวงพ่อนี่เขาก็จะไม่ยอมเอาเงินผมต้องขอร้องเขาอยู่นานกว่าจะตกลงกันได้เท่าแก่เสงยกย่องคนที่กลับตัวกลับใจได้เพราะเท่าแก่ดีกับผมก่อนนะครับหลวงพ่อ ผมก็เลยตอบแทนความดีแกแต่แกไม่ยอมรับขนาดผมคิดแค่ค่าน้ำมันสอง้อแกก็แถมให้อีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยนายสุกล่าสรุปว่าโยมดีทั้งสองคนนั่นแหละคนดีก็ต้องคบกับคนดีเธอเห็นด้วยไหมบัวเหียวเห็นด้วยครับพระหนุ่มรับคำและถามขึ้นว่าหลวงพ่อครับ ผมรู้สึกว่าคนที่มาวัดนี้มีทั้งคนไทยคนจีนคนไทยนั่นน่ะมักมาหายให้หลวงพ่อช่วยดับร้อนผ่อนทุกและก็มักจะไม่เอากรรมฐานบางคนรู้จักหลวงพ่อมานานแต่กลับไม่เคยปฏิบัติธรรมยกตัวอย่างเช่นในขำหรือว่าปรัดอำเภอคนนี้ยกตัวอย่างเช่นในขำหรือว่าปรัดอำเภอคนเมื่อกี้ และตัวผมก็มีความรู้สึกว่าหลวงพ่อรักคนจีนมากกว่าคนไทยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับเธอหาว่าฉันลำเอียงว่างั้นเธอก็หลวงพ่อลำเอียงหรือเปล่าล่ะครับลูกศิษย์ยั่วฉันคิดว่าฉันไม่ได้ลำเอียงใครปฏิบัติด,ดีฉันก็อนุโมทนากับเขาส่วนคนที่ไม่ดีฉันก็สงสารเขา และมันมีหน้าแปลกอย่างที่เธอว่านั่นแหละคือคนที่ปฏิบัติดีนั้นมักจะเป็นคนจีนอาตมารักคนจีนมากนะโยมเท่าแกอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นท่านถามเท่าแก่สิงอยากทราบครับหากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปผมอยากให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังครับ บรรุดไวเลยเจ็ดสิบพูดอย่างเกรงใจท่านพระครูจึงเล่าว่าที่อาตมารักคนจีนมากเพราะชอบที่เขาขยันทำมาหากินประการหนึ่งอีกประการหนึ่งเพราะอาตมาทำเวียนทำกรรมกับคนจีนมาหลายสมัยที่เป็นเด็กๆก,ก็เลยต้องมารักเขาเป็นการใช้กรรมแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ฉันเกลียดคนไทยหรอกนะบัวเฮียวเธออยาเข้าใจผิดครับผมเข้าใจถูกต้องแล้วแล้วก็รู้ด้วยว่าหลวงพ่อไม่เกลียดคนยวนเหมือนกันพระ Bo ัวเฮียวเยาวตอนเด็กๆหลวงพ่อทำกรรมอะไรไว้กับคนจีนเหรอครับนายสุขถามมากมายหลายประการเชลยโยมสมัยเด็กๆอาตมาชอบทดสอบความอดทนของเขา ทดสอบอยังไงครับก็แกล้งต่อราคาเวลาซื้อของอย่างตาแปะคนหนึ่งแกขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาดอาตมาก็แกล้งต่อแกก็ไม่โมโหถ้าเป็นร้านคนไทยรับรองถูกดา่าและก็ถูกตะเพิดออกมาจากร้านแน่เพราะคนไทยเขาหยิงแล้วก็ไม่มีความอดทนร้านคนไทยเขามักจะมีนางกวักประจำอยู่หน้าร้าน แต่กลับขายไม่ดีร้านคนจีนไม่ต้องมีนางกวักแต่ก็ขายดิบขายดีจนหยิบไม่ทันโยมเชื่อไหมสินค้าอย่างเดียวกันถ้าร้านคนไทยขายห้าบาทร้านคนจีนจะขายหกบาทคนซื้อเขาก็รู้แต่ก็ยังอุตส่าห์ไปซื้อร้านคนจีนร้านคนไทยขนาดมีนางกวักด้วยขายถูกกว่าด้วย แต่คนกลับไม่ซื้อแปลกไหมล่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับพระบวยเฮียวถามก็<ง>คนจีนเขายิ้มแย้มแจม่มใสส่วนคนไทยหน้าเหมือนนังกวักใครจะเข้าร้านนายสุขกับเท่าแก่เียงหัวเราะชอบใจ พราะท่านพระครูทำท่าประกอบการเล่าด้วยที่นี้ตาแปะที่ขายเสื้อผ้าเนี่ยแกก็ถูกอาตมากแกล้งอยู่บ่อยๆแต่แกก็เอาตัวรอดได้ทุกทีอย่างที่อาตมาซื้อเสื้อไปวันนี้พอรุ่งเช้าก็เอามาเปลี่ยนบอกตาแปะขอเปลี่ยนเสื้อหน่อยใส่ไม่ได้มันครับตาแปะแกก็ว่า ท่านเรียนเสียงคนจีนไม่เป็งลายไม่เป็งลายเสือ้ออัวซักเหลียวก็ยึกลายอาตมาก็ต้องกลับบ้านเพราะแกไม่ยอมเปลี่ยนให้พอรุ่งเช้าก็มาใหม่บอกว่าตะแปะว่าขอเปลี่ยนเสื้อหน่อยแกก็ถามว่าเปี่ยงทางไม้อาตมาก็บอกว่ามันหลวมแกก็ว่าไม่เป็งลาย ไม่เป็นลายเสื้อล่างอ้วกซากเลี้ยวก็หกลายตกลงแกก็ไม่ยอมให้เปลี่ยนอาตมาหมดปัญญาที่จะพูดกับแกท่านหยุดเว้นระยะนิดหนึ่งแล้วก็เล่าต่อว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองพวกคนต่างด้าวจะถูกไล่ออกจากเขตที่มีทหารเจ็กบ็อกแกก็ถูกไล่มาจากอำเภอท่าวุง จังหวัดลบบรุรีมาอาศัยอยู่ปากบางแกก็เที่ยวซื้อขวดซื้อโลหะจากชาวบ้านไปขายบางทีก็เอาขน,นมข้าวพองมาแลกอาตมาตอนนั้นอายุ11อหรือว่า12นี่แหละก็ชอบขโมยข้าวพองแกมากินแล้วก็ด่าแกว,ว่าไอ้เจ็กบ้าไอ้เจ็กบกบ้าบางทีก็ร้อเรียนแกวเป็นเพลงว่าเจ๊กบกตกน้ำตาย เมียร้องไหยเสียดายเจ็กบกแกก็ไม่โกรธยิ้มลูกเดียวแกบอกอาตมาว่าอาติลือจะลาอ้วก่อนลาไปว่าไม่กบแต่อ้วจะเอาสาตางลื้อให้ลายนี่แกว่าของแกอย่างนี้แล้วได้ไหมครับเท่าแกเสงถามเขากำลังสงสัย เจ็คบกที่ท่านพระครูพูดนั้นจะเป็นคนเดียวกับน้องชายของเขาหรือไม่ก็ฟังท่านเล่าจบเสียก่อนได้สิก็เวลาแกไม่เผลอให้อัตมาขโมยอัตมาก็จำต้องซื้อแกแต่กระนั้นก็ซื้อแบบขี้โกงคือขนมข้าวพองแกขายห่อละเฟื้องอัตมาก็ทําเป็นซื้อห่อหนึ่งแต่ที่แท้หยิบมาสองหอ่อ ก็โกงแกมาตลอดจนกระทั่งแกเปลี่ยนจากขายขวดไปขายหมูอาตมาก็ขโมยหมูแกอีกแล้วเคยถูกแกจับได้ไหมครับพระบวัวเฮียวถามถ้าถูกจับได้ก็เสียชื่อมหาโจรน,นะสิคือตะแปะ๊กแกมีเข่งอยู่คู่หนึ่งและไม้คานของแกก็มีลักษณะคล้ายไม้พองของลูกเสือแต่ว่าสีดำเมี่ยมเลย แกหาบจนไม่คานเป็นมันแกก็ตัดหมูออกช่างเป็นกองกองกองละหนึ่งกิโลยืนขายอยู่ท่าน้ำพอแกมัวหยิบหมูให้คนอื่นอาตมาก็ย่องไปข้างหลังคว้าหมูที่แกเอากองไว้ก็เอาหนีบลักแร้แล้วก็โดดน้ำดำมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เป็นบ้านอาตมาเอาหมูไว้ในตู้กับข้าว แล้วก็ดำน้ำไปฟากกันโน้นหวังว่าจะไปเอาอีกสักโลพอขึ้นไปยืนบนท่าแกก็บ่นกับคนซื้อหมูว่าหมูแกหายไปโลหนึ่งแต่คนซื้อแกก็เห็นตอนที่อาตมาหยิบแล้วโจรลงน้ำแต่แกก็พูดเข้าข้างอาตมาว่าหมูมันคงตกลงไปในน้ำเจ็กบกแกก็ว่าเป็งไปแม่ลาย ต้องมีคงมาคามโมยถ้าตกน้างจริงมันก็ต้องลอยแต่คนนั้นก็พูดอีกว่ามันไม่ลอยรอกถ้าเป็นเนื้อหมูมันไม่ลอยเป็นมันหมูถึงจะลอยตาแป้กก็เลยตัดมันให้มากหน่อยตัดเนื้อน้อยๆพวกคนซื้อก็เลยได้มันหมูไปมากกว่าเนื้อเพราะอาตมา เป็นต้นเหตุแล้วแกเคยแสดงท่าทางสงสัยหลวงพ่อไหมครับนายสุขถามแกก็คงสงสัยเหมือนกันแต่ไม่มีพยานหลักฐานแกก็เลยเอาผิดอาตมาไม่ได้อาตมาก็แกร่งแกสารพัด เจอหน้าเทวไรก็ดาไอเจ๊กบ้าไปไปให้พน้นแกก็ยิ้มบอกว่าไอตีวังนี้ลือเรียกอ้วว่าไอเจ๊กบ้าแต่วังหน้าลือจะต้องเรียกอ้วว่าเตียจำไว้นะอาตมาบอกเรื่องอะไรจะเรียกแกก็ว่าต้องเรียกวังหนึ่งลือต้องเรียก พราะอ้วจะมีลูกสาวห้าคงหรือจะต้องมาขออ้วเรียกเตี่ยเข้าซักวังนี่แกว่าของแกอย่างนี้แล้วก็จริงอย่างที่แกว่าเสียด้วยอาตมาต้องยอมเรียกแกว่าเตี่ยเพื่อชดใช้กรรมหลวงพ่อไปชอบลูกสาวแกเข้าเหรอครับพระโบวเหียวถามปร่าลอกแต่ลูกสาวแกก็มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้ฉันต้องเรียกเจ็บคบกว่าเตียคือพ่อลูกๆเป็นสาวก็ได้แต่งงานกับคนมีฐานะดีก็ช่วยเตียทำมาหากินจนร่ำรวยขึ้นเป็นลำดับกระทั่งมีเงินไปตั้งร้านขายทองอยู่ที่ยาวาราชเท่าแก่เส็งแน่ใจเกือบร้อยเปอร์เซนต์ว่าตาแป๊กคนที่ท่านพระครูเล่าให้ฟังนั้นคือน้องชายของเขาคลั้นจะพูดออกมาก็เห็นว่ายังไม่ถึงเวลา ทางที่ดีควรฟังท่านเล่าให้จบเสชก่อนโลกมันกรมนโยมเท่าแกพอแกย้ายเข้ากรุงเทพอัตมาก็ไม่เจอแกมาเป็นเวลาร่วมสิบปีทั้งที่หลังจากนั้นอัตมาก็เข้าไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพไปอยู่กับพันตรีหลวงทาราซึ่งเป็นคุณปู่ของอาตมาที่ตำบลบางแวกฝั่งทนบุรีอัตมาเรียนตำรวจ ระหว่างที่อยู่กับท่านอาตมาก็เรียนดนตรีไทยเป็นลูกศิษย์ของหลวงประดิษฐ์ภัยราะแต่ตอนหลังอาตมาไม่ชอบเรียนตำรวจมันไม่ถูกกับปัทยาสายก็เลยกลับมาอยู่บ้านพอปี491ก็อุปสมบทที่วัดพรหมบุรีบวชได้5,000ษาท่านสมพานก็บอกให้อาตมาเข้ากรุงเทพไปเรียรายเงินมาสร้างโบสถ์ อาตมาก็ไปกับลูกศิษย์ก็ไปหาจอมพลปอท่านก็ทำบุญมาห้าพันหลวงประดิษฐ์ไพโลทำมาสองพันและพวกข้าราชการที่ใกล้ชิดจอมพลปอซึ่งขณะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีก็ช่วยกันคนร้อยสองร้อยก็เลยได้เงินมาหลายหมื่นวันจะกลับก็มีขราชบริพาร ของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีราราชการทีเจ็ดพาอาตมาเข้าเฝ้าพระองค์ก็พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มห้าพันอาตมาก็เตรียมจะกลับมีลูกศิษย์ไปด้วยหลายคนมีทั้งผู้ชายผู้หญิงทีนี้ลูกศิษย์ของเขาก็อยากจะซื้อทองกันเลยพาอาตมาไปเยาวราช เขาก็พากันเข้าไปซื้อทองในร้านอัตมาก็ยืนรออยู่หน้าร้านมีตะแปะเจ้าของร้านทองออกมานิมนต์ให้เข้าไปฉันน้ำชาแกก็ถามว่าอัตมามาจากไหนพอบอกว่ามาจากวัดพรหมบุรีแกก็เล่าว่าแกเคยอยู่ที่ตลาดปากบางอัตมาณเอกใจแกก็เล่าตั้งแต่หนีมาจากลบบุรี เพราะเขาไล่คนต่างด้าวออกเขตหมดทหารมารับขวดไปขายขายหมูกระทั่งขายทองแกบอกว่าสมัยที่อยู่ปากบางนั้นนะ่ะตกระกรรมลำบากมากต้องหาบของขายจนบาด้านไปหมดว่าแล้วแกก็สั่งให้ลูกสาวไปขอเอาเข่งกับไม้คานลงมาอวดอาตมาเห็นก็จําได้ แกปิดทองไว้เหลืองอารามเลยอาตมาก็ลองถามแกว่าเคยถูกคนแกล้งไหมแกก็บอกว่ามีเด็กผู้ชายแกเรียอยู่คนหนึ่งชอบด่าแกว่าไอ้เจ๊กบ้าแล้วก็ชอบขโมยขนมข้าวพองแกพอแกขายหมูก็แอบ,บขโมยหมูแกอีกอาตมาฟังแล้วก็ขนลุกคิดในใจว่าจะบอกแกดีหรือไม่ ก็พอดีแกถามว่าทั้งมากรุงเทพทำไมอาตมาก็บอกมาเรียรายเงินไปสร้างโบสถ์แกก็เดินไปที่ลิ้นชักหยิบเงินมาสองพันบอกว่าร่วมทำบุญด้วยอาตมาก็เก็บเงินใส่ย่ามไว้อย่างมิดชิดกลัวแกจะทวงคืนแล้วก็สารภาพกับแกว่าเตียอาตมาขออโหสิกรรม เด็กแกเรที่เคยขโมยของเตียเคยด่าเตียนะ่ะคืออาตมาเองแกได้ยินดังนั้นก็ตกใจอ้าปากค้างอาตมารีบพูดต่อว่าเตียโอโหสิกรรมให้อาตมานะในไหนอาตมาก็เป็นพระแล้วแล้วก็คงจะเอาเงินคืนพอแกหายตกใจแกก็บอกอาตมาว่า ทางไม่ต้องเรียกอ้ววาเตียก็ลายเรียกไอ้เจ็กบกหรือไอ้เจ็กบ้าอย่างเริ่มก็ลายอ้วไม่กกเลี้ยวเลี้ยวก่็ไม่เอาเงินคืนรวยแต่อ้วขอทังอย่างเลี้ยวเท่านั่งแกจะขออะไรอาตมาโยมเท่าแกรู้ไหมแกขออะไรอาตมาโยมเท่าแกรู้ไหมท่านถามเท่าแกเสีงไม่ทราบครับ บุรุษวัยเจ็ดสิบเศษตอบขอให้หลวงพ่อศึกไปแต่งงานกับลูกสาวแกใช่ไหมครับพระบัวเหียวดาวแม้ถ้าขออย่างนั้นได้ก็ดีนะสิแต่นี่แกไม่ได้ให้อย่างที่เธอเดาแกพูดกับฉันว่าทั้งบวกก็ลีเลี่ยวว่าจะขอร้องว่าให้ทั้งบวกอย่างนี้ตลอกไปอย่าไล่ศึกออกมาหลาแจ็กอีก นี่แกว่าของแกอย่างนี้แม้ฉันงีดเจ็บแสบเข้าไปถึงหัวใจแถบจะคืนเงินให้แกไปเลยทีเดียวละแล้วคืนหรือเปล่าครับนายสุขถามคืนทำไมล่ะโยมเงินเขาตั้งใจทำบุญเงียบกันไปพักหนึ่งเท่าแก่เสงก็พูดขึ้นว่าหลวงพ่ออย่าตกใจนะครับถ้าผมจะกราบเรียนให้ทราบความจริงอะไรบางอย่าง ความจริงอะไรของเท่าแก่ล่ะว่าไปเถอะอาตมาพยายามไม่ตกใจเมื่อท่านอนุญาตบุรุษวัยเจ็ดสิบเศษถึงพูดว่าเช็คบอกที่หลวงพ่อเล่ามานั้นก็คือน้องชายแท้ๆของผมที่หอบหิ้วกันมาจากเมืองจีนครับท่านพระครูมีความรู้สึกเหมือนกับวันที่เสาเต้นพุ่งมาประทะหน้าท่านร้องเรียกในสมชายเสียงหลง สมชายอยู S S na, ơ, ่ไหนนะช่วยชงยาหอมมาให้หลวงพ่อหน่อยเถอะกำลังจะเป็นลม